สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีสวัสดี FC สุขุสุคน <laughs> หาก็สิได้ตื่นเช้าจักมื้อเนาะ มื้อนี้ ตื่นเช้ามาเป็นพิเศษ เพราะว่ามื้อนี้ล่ะพี่น้อง แขกสิมาบ้านเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศอยู่นาเนาะ ตื่นเช้ามาสูดบรรยากาศก็ โอ้ย มีแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย มาย่างเล่นอยู่ทุ่งนาตากน้ำหมอก นี่แหละความสุขของคนในแบบ อยู่บ้านนอกเฮาเนาะ คนอยู่บ้าน อยู่ไฮ่อยู่นา อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้ไปลัดป้าต้อยกับพี่ต่อเนาะ เพิ่นน่าจะมาแต่เช้านะพี่น้อง เบิ่งกัน มื้อนี้ บรรยากาศดีหลายพี่น้อง ไปพี่น้อง หาคนอยู่ <laughs> นักเรียน ตอนนี้บ่าวน้อยกำลังข้ามเฮือเนาะ สิไปบ้านอ้ายดอนพี่น้อง จะไปบ้านอ้ายดอน แล้วก็นั่งรถอ้ายดอนไปฮับป้าต้อย แล้วก็พี่ต่อเนาะ คักเนาะ หลังคาใหม่เนาะ <laughs> ได้คักอันนี้ มันจั่งบ่ฮ้อนพี่น้อง บ่ต้องตากแดด จับได้บ่ล่ะ แฮงโพด ตึม อื้อหือ <laughs> นักเรียนใหม่แน่นี่แหละ นักเรียนบ้านต่างๆนี่พี่น้อง บ่าวหน๋อยเรียนตอนตะกี้ก็แบบนี้แหละ ก็สิท้อก็คือแบบ มันยากข้ามน้ำพี่น้องเป็นนักเรียนเนาะ มันยากข้ามน้ำแบบนี้แหละพี่น้อง จักค่าเรือค่านั้นค่านี้ บางทีก็เอิ้นจนเมื่อยเขาเจ้าก็บ่ข้ามเอาบ่มีเงินจ้างหั้นนะ เราเป็นเด็กน้อยเนาะ พ่อแม่ก็เลยแบบ ส่งเรียนยากนะ ค่ามันมีหลายค่าเนาะพี่น้อง ค่าใช้จ่าย ไปโรงเรียนจั่งซี้ก็ยากข้ามเรือ จั่งว่ามัน ยาก การร่ำการเรียนเนาะ ไปพ้อกันอยู่บ้านอ้ายดอนเนาะพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวหน๋อย มาสู่เอาอ้ายดอนเนาะ นั่งรถไป ปากเซ พู้นแหละสิไปลานช่องเม็กพู้นแหละพี่น้อง ตอนนี้อัน พี่ต่อกับป้าต้อยอยู่ที่อุบลเนาะป้าต้อยมาฮอดอุบลแล้วพี่น้องอุบลราชธานี เพิ่นกำลังกินข้าวน่าจะออกมาคือกัน เตรียมไปรอรับไปเนาะ กับอ้ายดอนคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เอาติ๊บข้าวมาข้าวเช้าก็บ่ทันได้กินครับ
<laughs> ตื่นแต่เช้ามื้อนี้ข้าวเช้าทันกินพี่น้องคือกัน 7 โมงเด้อ 7:30เด้อพี่น้อง
7 โมงปลาย ไปที่เช้าแน่
ไปแต่เช้าเนาะมื้อนี้
อย่าเพิ่นมาฮอดก่อนนะอย่าเพิ่นถาเนาะ
แม่น
เพราะว่าก็มีเวียกไปเฮ็ดหน่อยหนึงเนี่ย ชื่อหั้นชื่อนี้ละ
ไปซื้อหั้นซื้อนี่แหละพี่น้อง ไปแวะซื้อนั่นซื้อนี่ก็เลยพาไปแต่เช้า ไปเดินทางกัน ไปพี่น้องตอนนี้ก็เดินทางมาฮอด ปากเซแล้วเนาะกำลังสิข้ามขัวแม่น้ำโขง แวะซื้ออันนั้น ที่นอนพี่น้องบ่แม่นดอกซื้อผ้าห่มกับผ้าปูเนาะ เข้าไปซื้ออยู่อันห้างอันนั้น ตังเจริญเนาะ นี่พี่น้องเช็กบิลออกมา 808,000 กีบนะ เป็นเงินบาทไทยก็ 1,600 ไปซื้อ หมอนกับอันน่ะ ผ้าแพรพี่น้องผ้าขนหนูเนาะเพื่อ ว่า แขกเพิ่นมาแล้วเพิ่น บ่ได้เตรียมหั้นนะก็เลยซื้อไว้ แล้วก็ผ้าห่มผ้าปกก็ย้านมันบ่พอเนาะอยู่เรือนก็เลยซื้อเพิ่มผืนหนึ่งซะ ขนาดซื้อผืนเดียวนะพี่น้องยังแพงขนาดนั้นบ่รู้ว่าสิไปซื้อ อยู่ไสหั้นนะ เราบ่เคยซื้อ
เออ
ผ้าห่มก็เลยมาซื้ออยู่นี่ซะ มันก็สิเป็นแบบผ้าห่ม
หอมที่นอน
พร้อมผ้าปู
หอมหมอนเนาะมันเป็นชุดนะ
แม่นเป็นชุดเลยหั้นนะ
ชุดที่นอน
ชุดที่นอน 500,000 ปลายเนาะ
รู้สึก เออเช่นปลา
บ่งั้นข้อยซื้อ 300,000
อ๋อมัน
เงินขึ้นเนาะ
ของมันแพงนั่นแหละ
ขึ้นนำเงิน ว่าจั่งใด ของแพงอีหลีพี่น้องเอ้ย ตกใจ เบิด 800,000 เนาะ ว่าบัดนั้นก็สิหาแวะซื้อน้ำเนาะ เพิ่นกายมื้อซื้อน้ำกิน ฟังเบิ่งว่าสิซื้อหยังมาแหน่ ไปพี่น้อง ตอนนี้ก็9 โมงแล้ว ไปฮอดร้านก็น่าจะ9 โมงปลายเนาะ 9 โมง
10 โมงนะ 10 โมงปลาย
ถึง 10 โมงพู้นแหละ ตอนนี้ใกล้สิฮอดด่านช่องเม็กแล้วพี่น้อง มารอลุ้นกันเด้อ รอลุ้นพบอันป้าต้อย กับพี่ต้อเนาะ พี่บุตรพี่อาร์ม มื้อนี้ จักเพิ่นฮอดไสได้ยัง แชตถามพี่ต้อเพิ่นทันตอบเนาะสงสัยขับรถ ย้านทันได้ฮอดช่องเม็กอยู่ ตอนนี้ก็9 โมงสิฮอด10 โมงแล้วพี่น้อง สิ10 โมงเช้าแล้วเนาะ
โอ
ตอน้นี้มาถึงหน้า
ร้านต้อง ร้านช่องมิตรเริ่มคือนะได้บัดเนี่ย
คือเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เริ่มกลับมาเป็นคือเก่าแล้ว อันนี้ท่านฮอดช่วงเทศกาลไหน คือเทศกาลเดี๋ยว
พี่ต่อฮอดไสฮอดน่าจะจำวัดอยู่มั้ง ตอนนี้เพิ่นมาฮอดแล้วพี่น้อง
บิดบ่เตะ เนี่ยครับ
สิเข้านี่เลยบ่
ฮะ
ไปจอดอยู่พู้นเป็นหยัง
เออเดี๋ยวเอาเงินค่าฝากรถเข้ากัน
เท่าใด
10,000
บ่พาให้เพิ่นเห็นบ่เพิ่นเห็นแล้ว
คือสิเห็นนั่นแหละ
ปิดหมวกบ่
ฮะ เออ
เออเพิ่นยังบ่ทันเห็นว่าอะไรว่าอะไรสิตีอันนั้น
มันทันเห็นนะ
พี่ว่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วอ้ายสวัสดีครับสวัสดีครับป้าต้อยมาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
โอ้
ลุงเปียกมาแนะนำตัว
มาเลย ง่ายแล้วสุดยอด
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ พี่อ้าม โอ้เป็นตากล้อง
ไปเดี๋ยวไปสแตมป์บัตรก่อน
อันนี้ เพื่อนตายชื่อลุงเปียก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหน
อ๋อนี่บอกไอ้คนดู
ไปไหนต่อต้องแนะนำเด้อ
ไป
ครับ
ไปจำ
ไปจำพาก่อน
ไปจำวัดก่อนครับ
ไปพาไปด้วยเด้อ
นี่บอกไอดอลตัวจริงครับ
แม่นแม่นแม่น โอ้ มือไอต่อข่อยคือว่าหาของหนักครับพี่
ไปเดี๋ยวไปแตมป์บัตรกัน
ไปจำวัดก่อนพี่น้อง
จักบาท
มารอนานยังลูก
อ่ะ
ว่าบาสุกมารอนานยัง
บ่มาหากะฮอด
พักใหญ่
เราจะตั้งทีมแข่งกับทีมอินดี้แล้วนะแต่ยังไม่รู้ชื่อทีมเดี๋ยวเราหัวหน้าทีมก่อน
หากะฮอด ครับ ตอนนี้กำลัง จำวัดเนาะพี่น้อง นี่ ห้าคนหกคน <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศลาวคือสิเป็นครั้งแรกกันแหละที่เพิ่นมา
ดีใจได้เห็น
ดีใจกันครับตื่นเต้นแต่ว่า ครับ
จะเดือนหนึ่งแล้วนะเจ้าไปวันที่5กลับวันที่16
แม่
จะครบเดือนเกือบ
เกือบ บ่ทันฮอดเดือน
5นี้ก็หอดเดือน แวนบอก
แม่ครับ จากทางเดี๋ยว จากอยู่ทางนั้นเสียจัก บ่ได้เสียเลยเหรอ คนไทยบ่ได้เสียเลยเลยทาง
ฮะ ว่า
แม่น
ไหนก็จังมาปกติมันเจอแบบ
ถ่ายรูปเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวเราสิปิดกัน เดี๋ยวถ้าจำวัดแล้วพี่น้อง
ไม่เหนื่อยตื่นเต้น
ครั้งแรกเนาะ
ใช่ครับเมมเทแรกครับ
ปาดเบิ่งเหือแตกเหือเต้น
หนักมากครับ
ไอดอน
สัมภาษณ์ลุงเปียกหน่อย
<laughs> เป็นจังไดครับลุง
ๆสัมภาษณ์อะไรดี
เคยมาหรือเปล่าครับ
<laughs>
ลุงยังไม่เคย
ยังไม่เคยโอ้
สนุกดี
สนุกดี
ได้มาสัมผัสธรรมชาติ
ได้เห็นต้นไม้ก็ ยิ้มแล้ว
ครับผม
<laughs>
เดี๋ยวไปเบิ่งบ้าน
ครับ
บ้านต่างๆ
ครับ บรรยากาศสิเป็นจั่งใด
<laughs>
<laughs> จะเหมือนที่ไทยบ่ ลุงเปียกกับป้าต๋อยเด้อพี่น้อง
คล้ายๆกัน
นั่งรถมารับเพิ่นตื่นแต่เช้าพู้นมื้อนี้โอ้ตื่นเต้นแรง
สายเตรียมตัวตั้งแต่6
หก
โมงเย็นเนี่ย
โอ้ฮะป้าต๋อยน่ะบ่
6โมงเย็นเมื่อวานไงเตรียมขึ้นรถไง
อ๋อ นั่งรถมาฮอด อั่น อุบลจักโมงครับป้า
6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
แล้วพี่ต่อไปรับพอดี
อ๋อ แล้วไปเห็นไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวบ่
โอ้ อร่อยมาก
อ๋อ <chuckles>
เฝอ อร่อย แล้วก็ถูกด้วย 35 บาท
อ๋อ
มีอะไรอ่ะ กระดูกหมูอ่ะ
ครับผม
อร่อยอร่อย
กินอยู่เซ็นทรัลบ่ครับ หรือ
ไม่ใช่ใกล้ๆร้านแหนมเนือง
อ๋อ
ร้านหมูยอ
แถวนั้น
ในตลาด
ราคาบ่แพงเนาะครับเนาะ
ได้ 35ถ้ากรุงเทพก็60แล้ว
กินแซ่บอยู่ แม่น อยู่กรุงเทพมีแต่ของแพงๆนะ
จ้ะคิดฮอดทุกคนเด้อ
<laughs> คิดฮอดป้าต้อยเป็น อั่น ท่าเบิ่งทีมงานเนาะ อยู่บ้านสิดีใจส่ำใด ป้าต้อยไปหาที่บ้าน
ร้อย
มีรถข้างหน้า
อ่า เอ้าทำไมพี่ต่อนั่งหน้าก็ได้
ป้านั่งข้างหน้าเลยครับผมจะ
ไม่โอ้
ปะ
ตัดคลิป
อ๋อเหรอ
ครับ เดี๋ยวจะถ่าย
ไม่ ชัวร์นะ
มันนั่งหน้าได้หลายคนอยู่เดะน้อง น้องสินั่งหลัง
โอเคโอเค
ชมวิวครับ
ชมวิว
ผมจะตัดคลิปครับ
ขึ้นเลย อ่ะถอยก่อนเขาบอกให้ถอยก่อนแล้วค่อย
หน้าแดดก็นี่
เขาควรปิดประตู
เออๆ ถอยออกมาก่อนไอ้ดอน
อันนี้
มาถึงแล้วเด้อพี่น้อง
อย่างนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมเขาปั๊มให้เราอย่างนี้ก็ถือเรียบร้อยแล้วนะ
อันนี้ต้องกรอก
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็ออกได้เลยไม่
ออกได้แล้ว
โอเค
กลับมาก็มาจ้ำใหม่
อ่า
จ้ำออก แม่นครับ
อันนี้เสร็จแล้วอ่ะมาถอย
มา <laughs> พี่ต่อ พี่อาร์ม พี่บุตรนั่งหลังพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าอยากชมวิว โอ๊ย <laughs> ชมวิวคักแหน่ความ น้องก็ว่าสินั่งหลังเด้เตรียมมานี่
นั่งข้างหน้าแหละนั่งกับป้าต้อยอ่ะ
ข้างหลังเดี๋ยว
เอาว่าสิถ่ายคลิป โอเค เอา
โอเคครับ
มาถึงแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> พี่อาร์ม พี่บุตร พี่ต่อ เดี๋ยวสิพาเพิ่นเลาะเที่ยวลาว ดีใจเนาะ ข้อยต้องนั่งหน้า หรือว่าเขานั่งหน้าอีกคนหนึ่งบ่ครับ โอ้ย ชามฮอด
ครั้งแรกมันต้องนั่งข้างหลัง
<laughs> สาดก็มีนะครับ
อยากสัมผัสจริงๆ
เออ จริงเหรอ
อันนั้นห้องพี่ต่อ
27
พี่น้อง
ก็อย่างนี้เอ้ยวันก็ 28 29แล้วเหรอ
พี่ต่อ พี่อาร์ม พี่บุตรนั่งหลัง เพิ่นว่าอยากชมบรรยากาศ <laughs> ที่แรกว่าสินั่งหลังหั้นแหละ เพิ่นก็เลย พากันเดี๋ยวไปแวะ อั่นปากเซเนาะ
อันนี้เราก็เดินทางไป
แวะตลาดจักหน่อย
บ้าน บารอนก่อน
ไปตลาด
ครับ
ก่อนกลับ
อ๋อ
และตลาดก่อน
เออ
ก่อนเมือบ้านเนาะ
เพราะบ้านก็ใกล้ๆกัน
ครับ
ได้พ้อกันแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าต้อยกับ ลุงเปียก
ลุงเปียก
น่ารักมากๆ
<laughs>
หน้ายังสดเลยนะ เพราะว่า ขึ้นรถตั้งแต่ 6 โมงเย็นเนี่ย
ไว้ไปแต่งหน้าที่บ้านสวยๆเลย
ขึ้นแท็กซี่ 6 โมงครึ่ง
นี่นะ ลุงเปี๊ยกนี่เหนียวหนึบเลยเนี่ย
มานั่งรอหมอชิด
อ๋อ
อยู่บนรถทัวร์นี่เย็นนอนสบาย โอ้ย มันหนัก
ถ่ายตรงนี้เยอะ
ครับ
เอาเมื่อกี้แหละ
หรอ
แบกกระเป๋าข้ามมา
โอ้ยใจตน
มันเดินไกลหน่อยเนาะ
ใช่แหละ
เออ
เดินต้องเดินนะเข้ามา
ๆขับรถเก่งแล้วนะ
เออ
ครับ
ร้านซองเมกก็ต้องย่างตากแดด
และดัน
ชิน
พายกระเป๋า
ไปบ่อย
ใช้ทุกวัน
ขนสัมภาระมาซะ
ไปบ่อย
ตั้งแต่มี
เยอะ
ไม่ค่อยได้หยุด
เออ
ดีเท
เพราะว่า
ลุงเปียกยังแข็งแรงพี่น้องเอ้ย
ครอบครัวมี ไปไหนมาไหนก็ต้องไปส่ง
ป้าต่อยลุงเปียกโอ้
ไปรับ
ใช่
โห เที่ยวสบาย <laughs> นี่พี่น้อง
พี่
ลุงนี่ถ้า
ไป
ลม
ไม่ได้ป้าต่อยก็ไม่มีโอกาสมาอย่างนี้หรอก
ต่อ
พี่ลมอ่ะต้องเสียค่าด่านใช่ไหมเนี่ย
รอ อันนี้เราเสียแล้ว
ไม่
อ๋อเสียละ
แจ้งบิน
แจ้งปินเฉยๆ
อ๋ออ๋อ
พี่ลมอ่ะเขาชวนป้าให้มาซื้อที่อยู่
อยู่ลาวอ่ะ
ริมแม่น้ำโขงใช่ เขาชวนเขาป้าต่อยมา
พอ
รู้จักพี่ลม
บอกเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
พี่ลม
ที่อยู่บ้านทองหยอดไง
พี่ลมพี่ลมที่บ้านทองหยอด
อ๋อมีคนก็จะขาย
พี่แล้วเป็นคนลาวหั่นแต่ว่า
อ่าเป็นอยู่อะไรเมืองมนเนี่ย
โอ้ หมดนั่นแหละ
อืม
เดือน12นี่แต่ว่าป้าก็มาแต่ว่า
เออเดี๋ยว
งานแต่งลูกเพิ่น
งานแต่งลูกชาย
<laughs>
เมื่อวานก็โทรมา
เออ
แต่ป้าไม่ได้บอกแล้วว่าเราข้ามมาลาวก่อนเดี๋ยวจะน้อยใจ
พี่น้อง จนพี่ต่อ หาเครื่องของในกระเป๋าได้จังแม่นอีหยังนักแห้งอยู่ดี ปานนั้นคนขามมาได้ เอาล่ะพี่น้องวันนั้นก็สิเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงเท่านี้ก็เด้อ พอกันอยู่บ้านเพิ่นแหละ เดี๋ยว สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะว่าสิเฮ็ดหยังแหน่ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้อง คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แน่บ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบาย <laughs>